วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก ตำหนักเฮฮาตอนเจ้าพ่อเลขเด็ด
เดี๋ยววันนี้นะจะมีลูกศิษย์เขานัดมาเยอะพวกเรา เอาสวัสดีลูก
สวัสดีครับอาจารย์
เจริญเจริญมีเรื่องอะไร
เมียไปมีชู้ครับผมอยากให้เมียผมกลับมาอยู่เหมือนเดิมครับ
เข้ามาใกล้ๆอาจารย์ดิ โอ้ เอามือมาชนกันหน่อยดิเป็นคนใจใหญ่เพื่อนเยอะมีอะไรก็จะออกหน้าตลอดแล้วก็จะเลี้ยงเขาตลอด
ไม่เคยนะ ส่วนมากผมไปอาศัยเพื่อนกิน
พอละ เวลาเมาแล้วเออาโวยวายชอบอาละวาดปะ
เมาแล้วหลับเลยครับนอนเลยครับ
เหรอ
ครับ
เริ่มเริ่มเสียความบริสุทธิ์ตั้งแต่อายุสิบห้า
สิบสามก็เสียแล้วครับ
กับผู้หญิงข้างบ้าน
กะหรี่ฮะ
กลับไปถ้ามึงกันไป
เอาทำไมล่ะครับ
เออขอโทษขอโทษคืออาจารย์เนี่ยฌานยังไม่ค่อยแก่กล้าเท่าไหร่ คือ อาจารย์เนี่ยคือครูยังลงลงไม่เต็ม
ฌานยังไม่แก่กล้า
อ๋อครับฮะ
เอางี้ผมขออนุญาตดูลูกชายได้ไหมครับ
โอ้ได้ครับยินดีเลยฮะ
เอาลูกชายเชิญทางนี้หน่อยครับ อันนี้ลูกชาย
ลูกชาย
ขอมือหน่อยครับ อ้าวเป็นลูกคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อุ้ย
บ้านอยู่พิษณุโลกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มีเมียสามคนใช่ไหม
ใช่
เมียคนแรกผมสั้นใช่ไหม
ใช่
เจี๊ยบเจี๊ยบ
คนสุดท้ายมีฮะ
เอาชุดกูไปใส่ซะไป
ไม่เอาโจอาจารย์ไม่กล้าเดี๋ยวอาจารย์ก็แก่กล้าขึ้นเชื่อผมสิ
มึงรู้กันกับมันปะเนี่ย ทำไมไทยมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองดูบ้าง
เออ
อ่าขอดูแน่อันนี้เลย ชอบกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้เหี้ยกูยังเป็นอาจารย์ได้อยู่
ไอ้นี่ดูง่ายครับพ่อมันเรื่องเยอะ
สรุปแล้ว
ครับ
ครับ
จะให้อาจารย์ช่วย
ครับ
ตามหาเมีย
ถูกต้องฮะ
เอางี้เดี๋ยวอาจารย์วันนี้มอบอันนี้ให้ อ่า เอาอันนี้ไปเลย ลูกอมปากหวาน ติ๊ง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 
ผม ผมไม่เอาอาจารย์
ทำไมอ่ะ
ก็ลูกอมผมก็หมดสิทธิ์อมเลยมีพ่ออมไหม
อ่ะพ่ออมเหรอ ไอสัตว์เหลืออันเดียวซะแล้วเนี่ย ลูกอมพ่ออมได้หมด
อ๋อครับ
นะเอาไปอมเอาไปอมแล้วก็นึกถึงนึกถึงนึกถึงเมียนึกถึงเมียว่าอยู่ที่ไหนเขาจะตามเราไปเจอเมียที่นั่น
ครับอาจารย์
เอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลย
เม็ดเดียวพอฮะ
ทำไมอ่ะ
ฟันไม่มี
ก็อย่าไปเคี้ยวดิอ่าได้
เอออาจารย์อย่าหาว่าผมเรื่องมากเลยนะ
เอามีอะไร
ผมฝากลูกไว้ก่อนได้ไหมครับ
เอา
ฝากไม่กี่วันละครับ ประมาณสามร้อยหกสิบห้าวันผมก็มารับแล้ว
ปีนึงเลยเหรอ
อย่าเรียกปีเลยเรียกเป็นวันสิครับ
ได้แต่อย่าลืม
อ่าผมไม่ลืมไม่ลืมอาจารย์
อ่า
ไปก่อนนะครับ
เออไอ้หนูอยู่นี่นะลูกนะครับ
ครับไม่ไปไหนนะ
อย่าดื้ออย่าซน
ขึ้นมาขึ้นมานั่งขึ้นมานั่ง
ตำหนักที่นี่แหละเขาบอกว่าเลขเด็ดเยอะมาก
เอาเหรอเอออันนี้คือสำนักอาจารย์นุ้ยใช่ไหมครับ
เอาไม่แหกตาดูเลยสัตว์ เฮ้ย
โชกแม่งเลย
พ่อผมพี่ใจเย็น
ก็แต่งขนาดนี้ยังกระถามไปสำนักงานนี่
ไออาจารย์ดูเด็กหน่อยดิเย็ดเป็ด
ไอ้เรียกอาจารย์กู
พ่อกูเขาไว้ใจอาจารย์นุ้ยเว้ย เคยมาลงแล้วตั้งแต่วัยรุ่นน่ะอาจารย์เคยเป่าหัวพ่อผมแล้วดูนี่ แต่ก่อนเนี่ยพ่อผมนี่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเคยมานี่แล้วเหรอ
เคยแล้วฮะ
สมัยไหนเนี่ย
โอ้ตั้งแต่วัยรุ่นน่ะอาจารย์
เคยวัยรุ่นด้วยใช่ไหม
เคยสิฮะเคยฮะ
ไอ้หนูเราเคยเด็กไหมลูก
เคยเด็กเคยตอนสิบสอง สิบห้า สิบแปดเคยหมด
โอ้อาจารย์นึกว่าเกิดมาแล้วก็แก่เลย
อ๋อนี่ศิษย์เก่าอาจารย์
ผมว่าผมว่าเราอย่ามาเวลาเสียกันดีกว่าครับ
เสียเวลา
เราจะมาเสียเวลาผมอยากได้เลขเด็ดอยากได้เลขสวย
เคยได้อะไรเด็ดๆมา
เคยไปวัดมาครับ
เคยไปวัด
หลวงพ่อท่านให้มาสามตัวตรงเป๊ะ
อุ้ยเลขเหรอ
ตะปูไม่มีงอสักอันนึง
สามตัวตรงๆจริงด้วย
น่าจะไปใกล้ๆกัน
อธิบายด้วยว่าไม่มีงอด้วยอ่ะ
ครั้งที่แล้วผมก็ไปกับเขาได้มาสามตัวเหมือนกัน
ตะปู
กางเกงยีน
โอ้ย
ผมก็ไปเหมือนกันได้มาสามตัว
ตะปูกางเกงยีน
มา
ตลกละไม่เชื่อหรอก
ทำไมเชื่อสิ
เอามาให้ดูดิ
ดูหมดแล้ว ข้างหลังเมื่อกี้
เออ มีใครได้สามตัวมาอีกไหม ไอ้หนู
โหไม่มีเลย
ไม่มีสามตัวเลย
ไม่มีสามตัวสองตัวหนึ่งตัวก็ไม่มี
ทำไมไม่มีกับเขา
นอนน้อยไม่มีมุก
ตกลงจะเอาเลขเด็ดใช่ไหม
ได้เลขเด็ด
เอาไปทำอะไรเลขเด็ดเนี่ย
เฮ้ยพ่อ
ก็แบบอย่างที่บอกครับอยากได้เอาไปใส่รถใส่อะไรอย่างเงี้ยฮะอยากได้เลขสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเลขทะเบียน
ครับ
ก็เข้าไปทำพิธีนี่เออโชคชะตาก่อน
เคยมีคนทักไหมว่าหน้าเราเหมือนปีเสีย
ก็พอจะมีครับอาจารย์ครับ
เอาแบบว่าเป็นหน้าหน้านวลกันแล้ว
ได้ครับ
อาจารย์ลงให้นี่จบเลยสบายใจเลยจ้ะอาจารย์เก่ง
ปะปะเสือเมียปะปะปะเสือยาปะจะจะปะปะปะโอยปะโอยโอยโอยปะโอยประจิประโอยจ้ะโบ ปะ ยังยังยังไม่เสร็จลูกยังไม่เสร็จ
ยังยังทนทนหน่อย
ทนทนทนนิดนึง
อาจารย์ลงวิชาอยู่
เดี๋ยวของไม่เข้านะอันนี้เป่าให้เข้าปะปะเงียนประประโปรยประโปรยโอยโอยโอยประโอยประแจะประแจะประแจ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 ะอาจะกิ้งจะ
เฮ้ย
กิ้งจะประจะกิ้งจะโอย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  เอ๊
เฮ้ย
ลึกเลย
อาจารย์ไม่เคยให้อย่างนี้เลย
เออ อาจารย์ครับ ผมว่าขออีกหน่อยดีกว่าครับ
เอาอย่างนี้เอาขันไปด้วยไปไปเล่นต่อข้าวสารเลยลูกไป ไม่ใช่สงกรานต์
ได้อาจารย์
ได้ที่ เฮงเฮงรวยรวย
เจอไหมล่ะเจอไหม
ได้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 เอาไงเงยหน้าหน่อยลูกเงยหน้าหน่อยอืมประโปยประโปย ประโปย
เนี่ยทีเด็ดแล้วเนี่ย
โจโจย
อาจารย์ไม่เคยลงเต็มให้ใครอย่างนี้เลยนะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เลขจะได้ไม่เคลื่อนไงอาจารย์
ดีฮะดีฮะ
อ่ะหันมา
ช็อตไม่เต็มที่เพราะ
ได้ได้
ยอดเลยพ่อ
ได้ลูกได้ได้
ขอบคุณอาจารย์ครับ
โอ้ยดีมากเลยดีมากอ้าวคนต่อไปใครลูก
ลูก
หนูป่ะ
ลูกไป
ผมด้วยพ่อ
ลูกไปสิ
เอาสิลูกเราอะมาเลย ประโปรยประโปรยจอยเนี่ยประโปรยโปรย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
โอ้ย
ผมนึกขึ้นได้
ทักคาถา อะไรนึกขึ้นได้อะไร
นึกขึ้นได้เหมือนกันอาจารย์
ว่า
เรื่องตัวเลขก็มีคนหนึ่งที่เก่งพอๆกับอาจารย์เลย
ใครจะมาเก่งกว่าอาจารย์
โอ้โหพี่ม่อนโชคดีทะเบียนไงนี่พ่อผมจะเล่าให้ฟังนะพี่ม่อนโชคดีทะเบียนเนี่ยเขารู้เรื่องป้ายเลขทะเบียนรถสวยๆหรือว่าแบบสวยแบบ วี ไอ พี ก็มีนะพ่อนะเพราะว่าพี่ม่อนเนี่ยเขาจัดได้หมดเลยยืนหนึ่งเรื่องทะเบียนเลยพ่อ
เออก็ดี
ดีจริง
แล้วเขามานี่เปล่า
มาสิ
เอาเชิญเขาเข้ามา
เอามาคุณม่อน
สวัสดีครับท่อตันตรงไหนครับ
เป็นไงฮะ
เขามาเขามาทำท่อดักไขมันเหรอ
คุณม่อนโชคดีทะเบียนยืนหนึ่งเรื่องทะเบียนครับ
เฮ้ยไม่ใช่ยืนหนึ่งแล้วยืนแป๊บเดียวแล้วนั่งแล้วเนี่ย
มาไกลครับมาไกล
พ่อผมเนี่ยเขามีรถเยอะเขาอยากได้ทะเบียนสวยๆอ่ะที่เป็นมงคลอ่ะมีไหม
ได้เลย
อ่ะเปิดมาดู
วันนี้เอามาเพียบ
จัดมาสิ
ของดีทั้งนั้น
เออ
อุ้ย
อ๋อ
มีเลข
อย่างป้ายแรกเป็นไงครับพี่ม่อน
อันนี้เราภูมิใจนำเสนอครับ
เออ
หนึ่งไก่ไก่โฟหนึ่งเลขแห่งผู้นำ
ครับ
ม้าแปดตัว
เออ
ร่ำรวยมั่งคั่งปลอดภัย
ป้ายเนี้ยเท่าไหร่
สามสิบหกล้านเก้าแสนบาท
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนขอดูป้ายก่อน
เออ
ขอดูป้ายก่อน
ต้องเอาให้ถูกใจจริงๆอ่ะ
เอาถูกใจจริง
อันนี้นี่นี่
นี่ มังกรคู่คอระฆังคอระฆังสี่สี่ตัว เลขตรงตามคอนเซ็ปต์คุณแจ็ค
เออ
เป็นเลขแห่งเรือสำเภาเลขแห่งการธุรกิจติดต่อค้าขายเจรจาพูดคุย
เท่าไหร่ครับป้ายนี้
เก้าล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นเอง
อ่าเก็บไว้เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
เอาตลอดแล้ว
เอาไว้ก่อน
อันนี้ด้วยป้ายขาวนี่สุดยอด
อันนี้อันนี้อันนี้
เออ
เขาแฟนหนึ่งห้าเก้าอยู่เลขแห่งผู้ใหญ่หนุนนำเลขแห่งการประสบความสำเร็จนะครับเลขแห่งความเมตตามหานิยมธงชัย The Winner ถือว่า the best ไม่ธรรมดา
เออ
นะ
ราคา
อีกหนึ่งบาทห้าแสน
นี่เลย
นี่
เยอะนะเนี่ย
พานทหาร
ครับ
ครับของสูงทอทหารอดทนพานทหารโฟเจ็ด เลขแห่ง ผู้นำเลขแห่งการศักดิ์ศรีเลขแห่งแบดบอย
โอ้
เขาเก่งเรื่องทะเบียนเนี่ย
แล้วเป็นเลขที่มหามงคลเพราะเป็นเลขปากมังกรเจ็ดห้ารับทรัพย์ใบนี้เจ็ดหลัก
พ่อเอาเลยพ่อ
เอาไว้ก่อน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 
ไปไหม
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาที่เด็ดเลยเอาที่เด็ดเลยเอาที่เด็ดเลย
ยังไม่ถูกใจ
พอเพียงเก้าผลรวมห้าสิบแต้มถือว่าดีมากผลรวมพอเพียงเก้าบอกได้เลยว่าต้องใช้ชีวิตอย่างพอเพียงแล้วป๋องได้ไม่ลำบากตอนแก่นะพอเพียงเก้าอันนี้ก็เป็นป้ายหมวดเองคิดเองหมวดพิเศษนะครับเพราะงั้นเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหน
เท่าไหร่ครับอันนี้
ใบนี้เก้าล้านเก้าแสนบาทครับผม
พอ พอไหม
พอเลยเล่นนี้พอเลย
ตังกูอ่ะมีพอซื้อไหม
พี่ม่อนครับป้ายทะเบียนพวกนี้คือออกจากกรมการขนส่งทางบก
อ่าใช่ครับของเรามีขอสอบทุกใบออกจากกรมขนส่งถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด
แต่พอคนส่วนใหญ่ที่เขาเห็นเนี่ย
ยังไงครับ
เลขสวยๆแบบเนี้ยราคามันก็จะสูงกว่าทิมอนแต่นี้ทำไงอ่ะ
ราคาไม่ต้องห่วงนะครับเราสู้ทุกเงื่อนไขรับฟังทุกทุกราคาที่โชคดีทะเบียน
เฮ้ยอย่างนี้ดีเลยนะ
อ่ะคุณเจี๊ยบเนี่ยดูแลดูแลแค่เรื่องทะเบียนอย่างเดียวเหรอครับ
รถนำเข้าซุปเปอร์คาร์เราก็มีขายเบอร์โทรสวยเบอร์โทรสายปังเลขสายมูเราก็มี
เอาอย่างนี้ถ้าใครสนใจอยากจะติดต่อพี่ม่อนติดต่อได้ทางไหนครับ
อ่าติดต่อผมได้โดยตรงเลยครับเบอร์โทรผมครับศูนย์ เก้า ศูนย์ หกแล้วก็แปด หกตัวจำง่ายๆครับผมโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงผมรับเองดูแลเองครับผม
พี่ม่อนแล้วเรื่องเว็บไซต์ถ้าใครอยากเข้าไปดูข้อมูลเว็บไซต์ได้ทางไหน
อ่ะตรงตัวเลยครับ ดับเบิลยู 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 โชคดีทะเบียน ดอท คอม ครับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษครับได้เลย
ชื่อก็บอกแล้วโชคดีทะเบียน
อย่างนี้ถือว่าดีนะเนี่ย
ดีดี
พี่ม่อนเรื่องทะเบียนในโชคดีแล้วแต่อยากรู้เลยว่ามีของอะไรที่เป็นมงคลอีก
ยังไม่พอใช่ไหม
เอาของมงคลดีกว่าเพราะพ่อยังชีวิตยังไม่มงคล
ใช่ผมเจออาจารย์ผมมาด้วย
พี่ป๋องมันนี่
ครับได้ครับ
นี่วันนี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนั่งคู่กันเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของมงคลที่พี่เอเตรียมมาเป็นไงฮะ
ก็คือเป็นเหรียญของหลวงปู่ศิลาครับรุ่นยอดเศรษฐีเผอิญทางผมกับพี่ต๊อดปิติพิรมภักดีกับน้องมาร์คคุณประวีนบุญมีโชค นะครับก็คือได้เป็นเจ้าภาพงานกฐินของหลวงปู่ศิลาที่วัดพระธาตุหมื่นหินก็เลยได้จัดสร้างเหรียญของหลวงปู่ศิลารุ่นยอดเศรษฐีวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีนะครับจะมามอบให้อาจารย์นุ้ย
นี่เหรียญหลวงปู่นะครับ
ครับผม
รุ่นยอดเศรษฐีครับ
นี่ฮะรุ่นยอดเศรษฐีนะ
ราคาเท่าไหร่นะครับพี่เอตอนนี้
โอ้ถ้าเหรียญแจกตอนนี้อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น ครับผม
โอ้นี่เขาสร้างมาจำกัดเลยป่ะครับ
จำกัดครับทั้งหมดมี สองหมื่นห้าพัน เหรียญ
สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ
ตอนนี้ก็จองหมดแล้ว
เพจติดตามได้ไหนพี่
ก็ทางผมก็คือจะมีเพจสามสิงห์ Amulet Official นะครับผมแล้วก็จะมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทรุ่นยอดเศรษฐีเป็นกลุ่มใน Facebook ยังไงก็รบกวนฝากติดตามเราจะมีกิจกรรมตลอด
และที่ถือมาที่มืออีกอะไร
อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดยอดเศรษฐีเหมือนกันครับผมก็จะมีมวลสารของสมเด็จวัดระฆังสมเด็จบางขุนพรหมหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดรวมกว่าสามร้อยชนิดที่อยู่ในเนี่ยฮะที่อุดไว้นะครับผมแล้วก็หลวงปู่ศิลาปลุกเสกเรียบร้อยหมดแล้ว
นี่นะฮะ
โอ้โหพยานนี่พี่ม่อนได้ไปแล้ว
ครับ
ถ้าอยากรวยทำไงครับพี่ม่อน ไป ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เขาประมูลทะเบียนจริงป่าวะ
โอ้โหพลิ้วซะด้วยนะเนี่ยคุณม่อนมาทางตลกน่าจะรุ่งนะคะเนี่ย
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับตายแล้ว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 